ฉันเป็นดารา ยามฟ้า ราตรี ท่ามกลางแสงไฟ แสงสีสาด มา ยามสิ้นดวงไฟ ฉันไร้ รัก ใคร เล่ากันนา จะลิขิต ชีวิตของ เรา ขอโทษนะคะที่รักที่ทำให้รอนานเลย
เออ ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะมาบอกคุณนะ คือพ่อกับแม่ของผม เขาอยากให้ผมมีครอบครัว มีลูก คุณเข้าใจผมใช่ไหม เรา คงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ แต่ผมขอสัญญา ว่าชีวิตนี้ ผมจะรักคุณตลอดไป
มันยุติธรรมกันดี หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร กับคนเคยรัก กับคนเคยให้ ถูกเสียเป็นคนไป ช้ำเสียจัง ใจคน คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปัก เมื่อขาดฉันสักคน เธอ คงตรอมใจตาย ก้นกระทะยังไม่ ทันดำ เธอก็เปลี่ยนคำฉันงง ไม่หาย นี่หรือคือลิงผู้ชาย พูดดีก็ตอนว่าได้ พูดได้เมื่อตอน ทิ้ง มันยุติธรรมกันดี มันยุติธรรมกันดี จริงจริง ถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง ขอฉันสักที ก่อนลา
บอลลูน
หล่อนทำอะไรลูกเป็ด แม่ ฉันทิ้งหนูไปแล้วหนูไม่เหลือใครแล้ว ลูกเป็ดฟังแม่นะ พวกแม่รักหนูมากขนาดไหน พวกเราทุกคนรักหนูมาก เราต่อสู้ได้หลอดเพื่อความเท่าเทียมกันมาทั้งชีวิต เราจะยอมแพ้เพราะเรื่องแค่นี้มันไม่ได้ ที่สำคัญอ่ะหนูลองมองดูสิ คนที่มาวันนี้ เขารักหนูมากขนาดไหนเขาถึงมาเยอะขนาดนี้ เพราะฉะนั้น หล่อนต้องรักตัวเองให้มากๆนะรู้ไหมลูกเป็ด
ปะถึงเวลาที่ต้องขึ้นโชว์ละ เราจะไปโชว์ให้แม่กระเทยได้รับรู้ ว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่มีวันยอมแพ้ในโชคชะตาเนาะ สู้สวยอีก
ป่าป่าป่างั้นโทรจองโต๊ะโฟพระนครรัชดาเลยนะ เออไปเตรียมของก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปเน็ตเกย์ฮอลเน็ตก่อนลูก แม่โดนโต๊ะก่อนเกย์
ละครชีวิต ที่คิดว่า ธรรมดา มีทั้ง บทบาทตัวร้ายประจำหันมองคนอื่นเห็นเขาชื่นฉันกลับช้ำฉากชีวิตฉันมีสีดำ สองตาน้ำตาเปียกหมอน สรรสร้างฉันเพิ่งนั้นเปลี่ยนไป สร้างเนื้อเลือดเชื้อลงไป จึงเป็นดวงใจ ของ สรรสร้างความรักมาให้กับใจฉันจนปล่อย ต้องใส่ผ้า ออกจาก เล่นเป็นละคร หมดเจ้า นะ
ความหลากหลายทางเพศอาจดูแตกต่างแปลกแยกแต่ขอให้ทุกอุปสรรคจง เป็นบทเรียนเพื่อนำไปสู่วันใหม่ ที่สวยงาม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอ๊
ว้าว